E ดีเซลสี Canvasite Blue นะครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าสวยสุดยอดกับ Mercedes-Benz E220d รุ่น Exclusive นะครับ มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ 2,000 cc Turbo 194 แรงม้า 400 นิวตันเมตร มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ 9G Tronic นะครับ ประหยัดน้ำมันมากถึง 18-19 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ ได้ขึ้นชื่อเป็นเครื่องยนต์ที่ประหยัดและก็ทนทานดูแลรักษาง่ายนั่นเองนะครับ สีตัวรถนะครับต้องบอกเลยว่านานๆจะเข้ามาทีนะครับ ใครที่ชอบสี Benz Classic เนี่ยตัวจริงนะครับ รถคันนี้ต้องบอกเลยว่าสีสวยงามมากๆหรูหรานะครับ สีภายนอกเป็นสีน้ำเงิน Canvasite Blue นะครับ ภายในตกแต่งด้วยสี Silver Beige นะครับ ตัวนี้นะครับได้ไฟหน้านะครับเป็นแบบ Multi Beam LED แบบตัว AMG เลยครับ ถ้าเป็นรุ่น Avantgarde เนี่ยนะครับตัว AV เนี่ยที่เราเรียกกันง่ายๆนะครับก็จะเป็นไฟหน้าแบบ LED High Performance นะครับ ตัวนี้ได้ออปชันเป็น Multi Beam LED เรียบร้อยเลยนะครับ ใครที่ชื่นชอบความคลาสสิกโลโก้ดาวลอยนะครับ ต้องรุ่นนี้เท่านั้นเลยครับล้อแม็กนะครับให้เป็น Double-Spoke นะครับขนาด 18 นิ้วนะครับ ตัวนี้ซีรีส์ยางนะครับหนานะครับทำให้มีความนุ่มนวลกับตัวรถนั่นเองนะครับ ไฟท้ายนะครับเป็นแบบ LED นะครับกันชนด้านหลังเป็นแบบ Exclusive พร้อมปลายท่อคู่ ดูทรงเนี่ยจะคล้ายๆกับตัว AMG เลยนะครับ และแน่นอนครับรุ่น Exclusive เขาจะมาพร้อมกับตัวฝาท้ายที่เป็นระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะครับนี่ข้อดีของ E-Class เครื่องดีเซลคือด้านหลังความจุห้องสัมภาระเนี่ยต้องบอกเลยว่าใหญ่นะครับไม่ต้องมีพื้นที่เก็บแบตเตอรี่นั่นเองนะครับกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ 2 ใบ 3 ใบ หรือว่าสายตีกอล์ฟก็ใส่กระเป๋ากอล์ฟได้เลยนะครับตัวนี้สำหรับท่านใดนะครับสนใจข้อมูลรถคันนี้หรือว่าคันอื่นครับเรามีให้เลือกมากกว่า 150 คันนะครับเข้าไปเลยครับที่ www.benzk.com ของเรานะครับหรือว่าสนใจ Benz E20D คันนี้นะครับหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่มุมขวาด้านล่างได้เลยนะครับนี่เลยครับภายในสี Silver Beige นะครับเป็นแบบสีครีมนั่นเองนะครับนี่สวยงามโปร่งสบายตานะครับมาพร้อมกับตัวเบาะ memory คู่หน้านะครับแล้วก็ผมสามารถบังคับของตัวเบาะฝั่งซ้ายได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่แล้วเขาก็มาพร้อมกับตัวลายไม้นะครับให้ความอบอุ่นธรรมชาตินั่นเองนะครับตรงกลางนะครับเพิ่มความหรูหราเป็นสีแบบ Black Piano ด้วยนะครับตัวจอ COMAND นะครับตรงนี้ก็จะมีตัวกล้องรอบคันด้วยนะครับซึ่งแตกต่างจากตัว AV หรือ Avantgarde นะครับที่จะมีเฉพาะตัวกล้องถอยหลัง Ambient Light นะครับสามารถปรับได้ถึง 64 สีเช่นเดียวกันนะครับพวงมาลัยนะครับเป็น Multi Function มี Paddle Shift ให้เรียบร้อยนะครับมีใช้ระบบ Touch Control ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ยังสามารถปรับไฟฟ้าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับตรงกลางนะครับเป็นช่องวางแก้วนะครับไม่มีอะไรนั่งข้างหลังประมาณนี้เลยครับพอมันเป็นรถสีเบาะสีเบจนะครับทำให้รถเนี่ยมันดูกว้างนะครับโปร่งสบายตาแตกต่างจากที่เป็นเบาะสีดำนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมนั่งสบายๆให้ดูเลยนี่ legroom ประมาณนี้นะครับ headroom ประมาณนี้นะครับและรุ่น Exclusive นะครับยังมีออปชันที่แตกต่างมากขึ้นจากตัว Avantgarde ก็คือแอร์หลังปรับได้นะครับปรับอุณหภูมิแอร์หรือว่าปรับพัดลมแยกอิสระจากด้านหน้าได้เลยนะครับถ้าเราใส่คาร์ซีทเด็กรองรับ ISOFIX นะครับแล้วก็มีม่านด้านข้างที่เป็นระบบ manual นะครับดึงปิดได้อย่างง่ายๆเลยครับสรุปกันอีกทีนะครับกับ Mercedes-Benz E220d Exclusive คันนี้ครับรถปี 2017 นะครับ เลขไมล์น้อยเป็นแค่ 53,000 กิโล สี Canvasite Blue สีน้ำเงินสุดหรูและคลาสสิกนะครับ ราคาพิเศษที่เบนซ์เคตั้งไว้นะครับเป็นแค่ 1,590,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ได้ไมล์น้อยและที่สำคัญราคาพิเศษ 1,590,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ มาที่เบนซ์เคของเรานะครับที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยนะครับ